สบายดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับลุงพันธ์ไทบ้านนอกเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับในช่วงของภาคเช้านะครับ ก็ได้ตัดหญ้านะครับ ตรงบริเวณหลังร้านกาแฟเนาะแล้วก็ทางเข้าตรงด้านทางนี้นะครับทิศถนนนะครับ แล้วก็ยังเหลืออยู่ตรงบริเวณนี้ไปนี่นะครับพี่น้องแต่ด้วยความประทับใจครับมาเห็นทุ่งดอกบานชื่นครับพี่น้องโอ้ยสวยสดงดงามเหมือนกันนะครับงามครับพี่น้องนะครับเราก็เป็น ระยะเวลานะครับที่มีอายุสั้นด้วยเนาะในการเพาะปลูกนะ เขาออกดอกเร็วนะครับพี่น้องนะครับก็เอาความสวยงามมาฝากพี่น้องแนวใดก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอฝากในส่วนของผลิตภัณฑ์ของขนมผมซับด้วยนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่ม TP Coffee TP โกโก้ครีมกันแดดนะครับแล้วก็ในส่วนของสบู่ฮันนี่โซฟนะครับ TP คอลลาเจนพัดด้วยนะครับพี่น้อง 0927947526 0985655266 0632425644 0923924458 นะครับ add ไลน์ TP Skin Official เด้อพี่น้องเด้อผ่านยูทูบเบอร์ทุกๆช่องรวมถึงช่องไทยบ้านนอกเด้อด้วยนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านที่ให้การสนับสนุนตลอดมาเนาะนะครับ สำคัญที่สุดนะครับก็ยังมีในชุดโปรต่างๆด้วยนะครับ ก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็จะมีโปรที่1นะครับกันแดด2นะครับจากปกติ 1580 พิเศษแค่ 800 นะครับ แล้วก็โปรที่ 2 ครีม 2 นะครับ ปกตินะครับ 1980 อยู่ที่ 1,400 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็โปรที่ 3 เซรั่ม2นะครับ ปกติ 2,500 พิเศษ 1,500 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็โปรที่ 4 กาแฟ 2 ครับพี่น้อง ปกตินะครับ 900 พิเศษเพื่อพี่น้องเนาะ 560 นะครับ แล้วก็โปรที่ 5 โกโก้ 2 นะครับ 580 โปรที่ 6 ครับ สบู่ 10 แถม 1 นะครับ 660 ติดต่อกับทางทีมแอดมินได้เลยนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจไว้ณโอกาสนี้ด้วยอำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ขออนุญาตทำภารกิจต่อเนาะยังตัดหญ้าตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็พี่น้องก็ชมนะครับ ดอกนะครับบานชื่นนะครับงามด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีรายละเอียดต่อไปนะครับ ก็จะตัดหญ้าตรงบริเวณนี้แล้วก็เลาะไปบริเวณด้านข้างถนน แล้วก็ตรง ด้านในอีกหน่อยนึง แล้วก็ตรงคันนานะครับอยากทำภารกิจนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ผมสุขกายสบายดีนะครับ มั่งมีสีสุขตลอดไปนะครับ ผมสบายดีครับ ส่วนหมองนี้นะครับ มันมีน้ำท่วมขังครับพี่น้องนะครับ หลายเติบอยู่เลยนะครับ ก็มันจะมีร่องระบายน้ำอยู่ตรงนี้เนาะแต่มันตื้นเขินครับ เขาก็ขุดๆลงให้ต่ำๆเนี่ยจังหน่อย
เด้อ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 ลมหนาวลบเลือนลมร้อนมาเยือนเปลี่ยนพัน หมู่ลมก็คล้ายๆกันชีวิตแปรผันเรื่อยมา บางวันเศร้าหมองบางวันเบิกบานทั่วหน้าสลับ สับเปลี่ยนไปมากาลเวลาลมพาพัดไปต้นตากแบ่งใบลมตามแรงลมหนาว วันนี้ออกไปทอดยาว เปรียบดังคนเราทั่วไปเมื่อวานเศร้ามองวันนี้ยิ้มแย้มผ่องใสพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร อาจเปลี่ยนไปคล้ายฤดูกาลสงสารเปลี่ยนผ่านเป็นความเกลียดชังชื่นชมสมหวัง เปลี่ยนผันเป็นความร้าวรานจะมีบ้างไหมสิ่งใดอยู่ยั่งยืนนานแต่ลมแห่งฤดูกาลยังไม่ยืนนานมั่นคง ลมหนาวลบเลือนลมร้อนมาเยือนที่แทน ลมฝนยังตามสายแน่ พัดแทนลมร้อนจบลงไทบ้านนอกเด้อคนเรานั้นควรต้องปลงสิ่งเดียวยืนนานมันคงคือความซื่อตรงต่อคุณความดี เด้อเด้อ ลุงพันไทบ้านนอกเด้อ เด้อเด้อ เด้อเด้อลุงพันไทบ้านนอกเด้อ เด้อเด้อ เด้อ
เด้อเด้อ เด้อลมหนาวลบเลือน ลมร้อนมาเยือนเปลี่ยนผัน หมู่ลมก็คล้ายๆกัน ชีวิตแปรผันเรื่อยมาบางวันเศร้าหมอง บางวันเบิกบานทั่วหน้า สลับ สับเปลี่ยนไปมา กาลเวลา ลมพาพัดไป ต้นตักแบ่งใบ ลมตามแรงลมหนาว วันนี้ออกไปทอดยาว เปรียบดังคนเราทั่วไป เมื่อวานเศร้าหมอง วันนี้ยิ้มแย้มผ่องใส พรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร อาจเปลี่ยนไปคล้ายฤดูกาล สงสารเปลี่ยนผ่านเป็นความเกลียดชัง ชื่นชมสมหวัง ยังเปลี่ยนผันเป็นความร้าวราน จะมีบ้างไหม สิ่งใดอยู่ยั่งยืนนาน แม้ลมแห่งฤดูกาลยังไม่ยืนนานมั่นคง ลมหนาวลบเลือน ลมร้อนมาเยือนที่แทน ลมฝนยังตามสายแนน พัดแทนลมร้อนจบลง ไทบ้านนอกเด้อ คนเรานั้นควรต้องปลง สิ่งเดียวยืนนานมั่นคง คือความซื่อตรงต่อคุณความดี เด้อ เด้อ ลุงพันไทบ้านนอกเด้อ เด้อ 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 ลุงพันไทบ้านนอกเด้อ เด้อ เด้อ
เด้อ เด้อ ลมหนาวลบเลือน ลมร้อนมาเยือนเปลี่ยนผัน ลมลมก็คล้ายกัน ชีวิตแปรผันเรื่อยมา บางวันเศร้าหมอง บางวันเบิกบานทั่วหน้า สลับสับเปลี่ยนไปมา กาลเวลาลมพาพัดไป ต้นตะแบนใบ ลมตามแรงลมหนาว วันนี้ออกไปทอดยาว เปรียบดังคนเราทั่วไป เมื่อวานเศร้าหมอง วันนี้ยิ้มแย้มผ่องใส พรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร อาจเปลี่ยนไปคล้ายฤดูกาล สงสารเปลี่ยนผ่านเป็นความเกลียดชัง ชื่นชมสมหวัง ยังเปลี่ยนผันเป็นความร้าวราน จะมีบ้างไหม สิ่งใดอยู่ยั่งยืนนาน แม้ลมแห่งฤดูกาลยังไม่ยืนนานมั่นคง ลมหนาวลบเลือน ลมร้อนมาเยือนที่แทน ลมฝนยังเป็นสายแนน พัดแทนลมร้อนจบลง ไทบ้านนอกเด้ คนเรานั้นควรต้องปลง สิ่งเดียวยืนนานมั่นคง คือความซื่อตรงต่อคุณความดี เด้อ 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 ลุงพันไทบ้านนอกเด้อ เด้อ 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 ลมหนาวลบเลือน ลมร้อนมาเยือนเปลี่ยนผัน หมู่ลมก็คล้ายๆ กัน ชีวิตแปรผันเรื่อยมา บางวันเศร้าหมอง บางวันเบิกบานทั่วหน้า สลับสับเปลี่ยนไปมากาลเวลา ลมพาพัดไป ต้นตะแบงใบ หล่นตามแรงลมหนาว วันนี้ออกไปทอดยาว เปรียบดังคนเราทั่วไป เมื่อวานเศร้าหมอง วันนี้ยิ้มแย้มผ่องใส พรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร อาจเปลี่ยนไปคล้ายฤดูกาล สงสารเปลี่ยนผ่านเป็นความเกลียดชัง ชื่นชมสมหวัง ยังเปลี่ยนผันเป็นความร้าวราน จะมีบ้างไหม สิ่งใดอยู่ยั่งยืนนาน แม้ลมแห่งฤดูกาลยังไม่ยืนนานมั่นคง ลมหนาวลบเลือน ลมร้อนมานานมาเยือน ทิพย์แทนลมฝนยังตามสายแนน พัดแทนลมร้อนจบลง ไทบ้านนอกเด้อ คนเรานั้นควรต้องปลง สิ่งเดียวยืนนานมั่นคง คือความซื่อตรงต่อคุณความดี เด้อ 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 ลุงพันไทบ้านนอกเด้อ เด้อ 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 ลมหนาวลบเลือนลมร้อนมาเยือนเปลี่ยนผัน หมู่ลมก็คล้ายๆกัน ชีวิตแปรผันเรื่อยมา บางวันเศร้าหมอง บางวันเบิกบานทั่วหน้า สลับสับเปลี่ยนไปมากาลเวลาลมพาพัดไป ต้นตะแบงใบหล่นตามแรงลมหนาว วันนี้ออกไปทอดยาว เปรียบดังคนเราทั่วไปเมื่อวานเศร้าหมอง วันนี้ยิ้มแย้มผ่องใส พรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร อาจเปลี่ยนไปคล้ายฤดูกาล สงสารเปลี่ยนผ่านเป็นความเกลียดชัง ชื่นชมสมหวัง ยังเปลี่ยนผันเป็นความร้าวราน จะมีบ้างไหมสิ่งใดอยู่ยั่งยืนนาน แม้ลมแห่งฤดูกาลยังไม่ยืนนานมั่นคง ลมหนาวลบเลือนลมร้อนมาเยือนที่แทนลมฝนยังตามสายแนน พัดแทนลมร้อนจบลง ไทบ้านนอกเด้อคนเรานั้นควรตกลง สิ่งเดียวยืนนานมั่นคง คือความซื่อตรงต่อคุณความดี เด้อ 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 ลุงพันไทบ้านนอกเด้อ เด้อ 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 ลมหนาวลบเลือน ลมร้อนมาเยือนเปลี่ยนผัน หมู่ลมก็คล้ายๆกัน ชีวิตแปรผันเรื่อยมา บางวันเศร้าหมอง บางวันเบิกบานทั่วหน้า สลับสับเปลี่ยนไปมากาลเวลา ลมพาพัดไป ต้นตะแบงใบหล่นตามแรงลมหนาว วันนี้ออกไปทอดยาว เปรียบดังคนเราทั่วไป เมื่อวานเศร้าหมอง วันนี้ยิ้มแย้มผ่องใส พรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร อาจเปลี่ยนไปคล้ายฤดู การสงสารเปลี่ยนผ่านเป็นความเกลียดชัง ชื่นชมสมหวังยังเปลี่ยนผันเป็นความร้าวราน จะมีบ้างไหม สิ่งใดอยู่ยั่งยืนนาน แม้ลมแห่งฤดูกาลยังไม่ยืนนานมั่นคง ลมหนาวลบเลือนลมร้อนมานานมาเยือน ทิศแทนลมฝนยังตามสายแนน พัดแทนลมร้อนจบลง ไทบ้านนอกเด้อคนเรานั้นควรต้องปลง สิ่งเดียวยืนนานมั่นคง คือความซื่อตรงต่อคุณความดี เด้อ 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 ลุงพันไทบ้านนอกเด้อ เด้อ เด้อ เด้อ